โอเค วันนี้น้องซูซีไปเจอปืนฉีดน้ำมา เจอที่ไหน
ที่หน้าถังขยะมีคนทิ้งแล้ว
แล้วมันเป็นยังไงเขาถึงทิ้ง
มันพัง
มันพัง วันนี้น้องซูซีจะมาทำอะไร
ตรง นี้มันมีรูมาซ่อมกัน
ซ่อมดูว่าจะใช้งานได้ไหม โอเคไปแกะดูเครื่องมือมีไหน แกะเลย แกะเลยครับ ใช้ไขควงแกะเลย ใช้ไขควงตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆ
ตัวเล็ก
แล้วก็ใช้ใหญ่ หมุนดูหมุนดูหมุนหมุนออกหมุนออก
ป๊าป๊าซ่อมให้แล้ว
ยังกำลังยังไม่ได้แกะเลยปะอื่นเราก็ลองมา มีน็อตกี่ตัวนะ1 2 3 4โอ้เยอะเหมือนกันมาลองแกะดูก่อนนะ
<laughs> ก็คือว่าทำไมแกะไม่ออก ใช่ไหมป๊า
ใช่
แกะออกแล้วนะ
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยว
ข้างนอกมาข้างนอก
อันนี้มาจากไหนเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
พี่ถามมันมาจากไหน
มาจากไหนวะเนี่ยนี่เหรอ โอเค นะดูซิมันเสียอะไรบ้างเราดูก่อนนะ
เสียน้ำ
นี่คือหม้อลมใช่ไหม
อะไรอะ
ดูก่อน เดี๋ยวให้จับแป๊บนึงครับ
โอ
เดี๋ยวดูซิ
้
มันเสียอะไรบ้างมันหักตรงไหนเราดูก่อนนะ ตัวนี้ตัวปั๊มลมอันนี้ตัวฉีดน้ำ ตัวปั๊ม
ออกมาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวมาซ่อมให้ดูนะคะ
ดูก่อน ครับก็ เช็คดูเรียบร้อยนะครับผม ปั๊มลมอัดแหงอัดดีนะครับ ตัว อันนี้ก็ไม่รั่วนะครับไม่รู้ว่า มันติดขัดตรงไหนนะเดี๋ยวลอง ประกอบดูนะแล้วก็ลองใช้งานดูนะครับเพราะว่าตรงนี้เราได้เอา จาระบี สูตรพิเศษนะ ใส่ในกระบอกสูบเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราลองประกอบดูแล้วลอง ดูว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับผมไปติดตามดูนะครับ หลังจากเช็คแล้วน่าจะเป็นตัว นี้ ตัวอะไรไม่รู้ครับสปริงตัวเนี้ย ที่เราสูบลมเข้าไปแล้วก็ เหมือนลมมันออกตลอด ก็เลยทำการหยอดจาระบีแล้วก็เดี๋ยวจะ ตัดสปริงตัวนี้ให้มันอ่อนลง นะ ลองดูนะครับ สปริงตัวนี้ ดัดให้มันอ่อนลงนะครับแล้วก็ตอนนี้เราก็ ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะฮะ โอเคนะ โอเค
ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้ว
ฮะเราไปทดสอบดูว่ามันจะใช้งานได้ปกติไหมลองดู เดี๋ยวเพิ่งฉีดครับสูบๆก่อน สูบเยอะๆสูบเยอะๆสูบเยอะ เอาแรงๆเลย ถ้าไม่มีแรงลองฉีดดู โอ้โหแรงไหม แรงไหมเราสูบอีกครั้งหนึ่ง ระวังหักนะระวังหักมันแรงมากนะเราลง โอ้โหลองฉีดดูไปแรงไหม โอ้โหเพื่อนๆดู โอเคปรากฏว่าใช้ได้ไหม
ใช้ได้แต่ถ้าไปฉีดคนก็แล้วกันนะแรงมาก
มันแรงมากใช่ไหมเราต้องเวลาฉีดต้องอยู่ไกลๆใช่ไหม โอเคแค่นี้นะ บ๊ายบายก่อนเก็บก่อน โอเคสงกรานต์เจอกัน